สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะพูดถึงคู่ระหว่างรถถังกับทาเครุ คู่นี้จะได้ชกกันกี่โมง หลังจากที่รถถังขึ้นป้ายมีคิวป้องกันแชมป์โลก MuayThai กับจาคอบสมิธเป็นภาคที่สองนะครับทำเอาแฟนมวยก็งงกันเป็นแถวนะครับโอ้โหจนอุทานว่าอีหยังว่าคู่นี้จะได้ชกกันตอนไหนล่ะ โดยก่อนหน้านี้บอสชาตรีเคยลั่นวาจาไว้เมื่อศึกวันหนึ่งหกเจ็ดที่จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่ผ่านมานะฮะ บอกว่าคู่ระหว่างทาเครุกับรถถังเนี่ย ภายในปีนี้แฟนมวยได้ดูแน่นอนนะครับ โอ้โห แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยคงจะไม่ดูแล้วนะครับ เพราะว่ารถถังเนี่ยมีคิวป้องกันแชมป์โลก MuayThai ก่อนอาทางวันแชมเปี้ยนชิพคงจะมองว่าให้รถถังเนี่ยได้วอร์มเครื่องก่อนหรือเปล่าได้อุ่นเครื่อง และได้ป้องกันแชมป์โลกได้ขยับร่างกายก่อนนะฮะก่อนที่ไปเจอกับทาเครุหรือเปล่านะฮะ และบอสชาเตียจะมองว่ารถถังได้เจอทาเครุแน่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ถึงเจอก็ไม่ใช่กติกา MuayThai เพราะทาเครุถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่ง แต่เชื่อเถอะคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันแน่นอนนะครับ ไม่ช้าก็เร็วคงได้เจอกัน แต่ตอนนี้ บอสชาเตียจะมองว่าให้รถถังเนี่ยได้ป้องกันแชมป์ MuayThai ก่อนนะครับ ท่านนี้บอกว่าไฟต์ก่อนที่ต่อยกับเดนิสบอกอุ่นเครื่องคิกบ็อกซิ่งก่อนเจอทาเครุแล้วอยู่ๆมาให้ป้องกันแชมป์ MuayThai แล้วคู่ชกก็ไม่สูสีด้วยเอาแต่หมูมาให้ลูกรักโชว์ให้คนอเมริกาดูว่าลูกรักเขาของจริง แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอทาเครุสักที ดูทรงแล้วน่าจะมีปีหน้าก็ไม่รู้จะได้ชกกันหรือเปล่า ท่านนี้บอกว่ารถถังขาลงแล้วเหลืองไม่เคยมีเงินล้าน ท่านนี้บอกว่ากลัวลูกรักแพ้ ท่านนี้บอกว่าหาคู่ชกให้รถถังแต่ละคนล่าสุดขึ้นโปรแกรมมาโคตรง่ายจริงๆ ควรจะเป็นทาเครุมากกว่า หาคู่ชกให้รถถังเหมือน ว่าถังจะแพ้ยังไงไม่รู้จริงๆ ค่าตัวสิบล้านซุปเล็กควรได้มากๆ เจอแต่งานหนักๆฝีมือล้วนๆ ท่านนี้ก็บอกว่าเห็นด้วยครับให้รถถังเคาะสนิมสร้างกล้ามเนื้ออีกสักไฟก่อนค่อยเจอกัน ท่านนี้บอกว่าให้รถถังกินหมูจากรอบก่อนๆ ท่านนี้ก็บอกว่าเหมือนกลัวลูกรักจะแพ้หาแต่หมูมาให้เคี้ยว ท่านนี้บอกว่าน้ำหนักจะทำได้เปล่า ท่านนี้บอกว่าถังลูกรักจริงๆ ท่านนี้บอกว่าอีกสิบปีถึงจะได้ต่อยกัน คอมเมนต์จากแฟนมวยทางบ้านก็ประมาณนี้นะครับ มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยนะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกผิดหวังอยู่เล็กๆนะครับ น่าจะให้คู่นี้เนี่ยได้เจอกันภายในปีนี้เลย โอ้โห แต่ก็แล้วแต่ทางวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ให้รถถังป้องกันแชมป์ก่อนก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ที่เขาจะได้ป้องกันแชมป์ MuayThai อ่าเพราะว่าไม่ได้ป้องกันแชมป์ MuayThai นานแล้วนะครับอ่าอาจจะมองว่าให้รถถังเนี่ยได้สร้างกล้ามเนื้อก่อนได้วอร์มเครื่องก่อนหรือเปล่าก็มองได้หลายมุมนะครับ และบอสชาตรีอาจจะมองว่ารถถังไปชกที่อเมริกา เพราะว่าคนอเมริกาชื่นชอบรถถังเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ทางมีแฟนคลับ เอฟ ซี อ่าที่ติดตามเชียร์เขาอยู่แล้วนะครับ ที่อเมริกาไปชกที่อเมริกาเนี่ยคงจะดึงดูดให้คนมาสนใจเยอะแน่นอนนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าคู่นี้ไม่ช้าก็เร็ว คงได้เจอกันแน่นอนครับ เพราะว่าคู่เราย่อมไม่แคล้ว รถถังเนี่ยก็เคยประกาศอยากเจอทาเครุอยู่แล้วส่วนทาเครุก็ประกาศอยากเจอรถถังเหมือนกันนะฮะโอ้โห คงต้องรอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นต้นปีหน้าหรือว่ากลางปีหน้านะครับอ่าคงต้องดูกระแสมวยเป็นหลักนะครับ ดูฐานแฟนคลับอ่าดูกระแสมวยว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับอ่าทางวันแชมเปี้ยนชิพคงจะมองอย่างนี้นะครับอ่าส่วนแฟนมวยคิดอย่างไรคิดว่าคู่นี้จะลงเอยกันแบบไหน จะได้เจอกัน อยากให้เจอกันที่ไหนนะครับ โอ้โหแฟนมวยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่แอดไลน์ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม